BUS ครับ KHUNPOL HEARTchuthiwat Yeah
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเด็กๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ออกมาพร้อมกับความออร่ามากๆหล่อไหมครับ ไหนเด็กๆยิ้มพร้อมกัน1 2 3นี่ รอยยิ้มพิมพ์ใจของทุกคนนะครับให้แต่ละคนเนี่ยแนะนำตัวรวมถึงทักทายกับแฟนๆหน่อยดีกว่าวันนี้ครับ
ได้ครับก็มีขนมพวกเรา 7 8 9
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา
BUS ครับผม อาทีละคนแรกคุณพลครับ ภูธัชชัยครับ
ฮาร์ทครับ
ถามน้องๆแต่ละคนดีกว่าครับว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับการได้มาสร้างรอยยิ้มมามอบรอยยิ้มให้กับแฟนๆของเลที่วันนี้เนี่ยมารอเรากันเยอะมากๆเลยครับ KHUNPOL รู้สึกไงบ้างลูก
บอกเลยว่า วันนี้อยากยิ้มเห็ดฟางทั้งวันแล้วผม อยากเป็นเห็ดฟางในใจพวกคุณนะผม
นี่แน่ เขาอ้อนไหมอย่างนี้เรียกอ้อนไหม อ้อนไหมอ้อนน่ารักมากครับภูธัชชัย
ครับวันนี้ก็จริงๆตื่นเต้นมากๆเลยครับ
จ้ะ
อยากเห็นรอยยิ้มของมามีบีอาร์ทุกคนเลยครับ
นี่ มาหมียิ้มจ้ะ1 2 3ชอบอ่ะวันนี้ทุกคนดูยิ้มกว้างเป็นพิเศษนะจ๊ะฮาร์ทว่าไงครับ
น่ารัก
ความรู้สึกฮาร์ทครับก็อ๋อโอเค <laughs> ความรู้สึกฮาร์ทครับตอนนี้ก็ขอบคุณทางเลด้วยนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็เชิญชวนมา ครับก็แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับฮาร์ทก็จะ รู้สึกยังไงก็จะยิ้มไปอย่างนั้นเลย
ครับ
แน่นอนว่า มาเจอ BEUS ทุกคนเนี่ยฮาร์ทไม่หยุดยิ้มแน่นอน
เนี่ย มาเจอหน้ามาหมีทุกคนก็คือไม่มีทางหยุดยิ้มนะจ๊ะเอาล่ะงั้นให้น้องๆเนี่ยแชร์หน่อยดีกว่าว่าเหตุการณ์ไหนที่มักจะทำให้เราเนี่ยยิ้มออกมาแบบรอยยิ้มพิมพ์ใจมากๆKHUNPOLมีเหตุการณ์ไหนแชร์บ้างครับ
เอาจริง ของผมเป็นนี่ละกันตอน stage debut ผม
ครับ
จำได้ว่า BEUS ทำเค้กมาให้ ก็โผล่มาแล้วตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาจะทำให้
ครับ
แล้วพอมันรู้ทีหลังว่าเป็นเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบยิ้มไม่หยุดเลยครับ
ครับ
วันนั้นแบบยิ้มแล้วก็แอบร้องไห้นิดนึงด้วยครับ
เป็นรอยยิ้มที่มีแบบน้ำตานิดนึงด้วยเป็นยิ้มที่ประทับใจสุดๆเลยนะครับภูธัชชัยล่ะครับมีเหตุการณ์ไหนทำให้เรามีรอยยิ้มที่แบบโอ้โหสุดๆเลย
ใช่ใช่
จริงก็ตอนนี้เลยครับเพราะว่าทุกคนน่ารักมากเลยครับ
โอ้ย เนี่ย ยิ้มหวานและยังปากหวานอีกน่ารักไหม น่ารักสุดๆนะครับฮาร์ทนะครับ
ของฮาร์ทก็อันนี้เล่าให้ฟังก่อนครับว่าตอนนั้นแม่งงอยู่ที่บ้านแม่งงว่า
จ้ะ ทำไมครับ
เฮ้ยฮาร์ทแบบนั่งเล่นโทรศัพท์เงี้ยยิ้มอะไรอยู่คนเดียว
ทำไมฮาร์ทยิ้มอยู่คนเดียว
คือ ฮาร์ทอ่านแบบที่แฟนๆแท็กมาเงี้ยก็แบบมันจะไม่ยิ้มได้ยังไงอ่ะ
ข้อความความในใจจากแฟนๆอ่านแล้วมันก็ต้องยิ้มตามกันแน่นอนนะครับแต่วันนี้ครับมางานของเราเนี่ยเราต้องมาสร้างรอยยิ้มยิ้มเลในเวคุณกันทั้ง3คนได้สร้างกันบ้างหรือยังครับได้เข้าไปสแกน
ใช่ครับ
QR code บ้างยัง
ลองเล่นเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะดังนั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่ายิ้มเลในเวของน้องๆ BUS เนี่ยเป็นยังไงไปดูกันครับ นี่
ต้องเอาให้ทุกคนเห็นกัน
โอเคอ่ะเด็กๆมาอยู่ฝั่งนี้
ใครอ่ะ
ของฮาร์ทคนไหนจำไม่ได้
คุณ
ครับ
คนแรกใครพูดสิ
คนไหนคนไหน
ผมฟ้านั่นใคร ใครครับ ฮาร์ทเหรอ ใช่ไหมฮาร์ทใช่ฮาร์ทไหม
ใช่ใช่ครับ นี่ว่าจริงนี่เราหยุดยิ้มไม่ได้เลย เฮ้ยเรายิ้มอยู่
อันนี้เป็น feel แบบแอนิเมะเหรอหรือว่าเป็น feel แบบการ์ตูนหรือยังไง
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าฮาร์ทเขียนออกมาปุ๊บมันก็เป็นอันนี้ให้ฮาร์ทเลย
อ๋อ
แต่ว่าข้อความ
create ออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ครับแล้วก็ข้อความเนี่ยเราเลือกได้เขาเขียนให้
ไหนลองพากย์เสียงสิลอง1 2 3
บ้าจริง นี่เราหยุดยิ้มไม่ได้เลยเรายิ้มอยู่
โอเคนะครับน้องฮาร์ทนะครับก็ดูเป็นแบบตัวการ์ตูนเป็น
ครับผม
character ในการ์ตูนนะ
ใช่
คนกลางอุ้ยอันนี้ค่อนข้างชัดนะเนี่ยใครเอ่ย ใครนะ
โอ้ย
PHUTATCHAI แน่นอนนะครับเราเลือกอะไรไว้ทำไมไม่เห็นมีคำพูดเหมือนเพื่อนเขาเลยอ่ะ
อ๋อจริงๆมันถ้าคนที่เข้าไปลองเล่นเนี่ยมันจะไม่เห็นแคปชั่นด้วยแต่ว่า
ลืม จ้ะ ครับ
ตอนนั้นคิดแคปชั่นไม่ออกก็เลยไม่ได้เขียน
แล้วถ้าเกิดต้องคิดตอนนี้เลยแล้วต้องใส่แคปชั่นประกอบภาพของตัวเอง
เอาละ
คือ
จริงๆอันเนี้ยมันเป็นตอนเด็กใช่ไหมมันเป็น
จ้ะ
ร่างตอนเด็ก
เป็นร่างแบบ baby เป็นตอนเด็กอย่างนี้
ก็เลย คือตอนแรกผมไม่ได้อันนี้หรอกแต่ผมสุ่มรอบที่สองมัน random อันนี้มา
ครับ เป็น random อันนี้มาให้
เพราะฉะนั้นแคปชั่นก็น่าจะต้องเป็นรักมีนะครับ
เนี่ย รักไหมงี้ รัก มีลูกเดียวแค่ไหม รักไหม ลูกดื้อเราตีไหม
นี่
ลูกเสียคนเลย spoil ลูกเลยสุดทางนะครับเอาล่ะสุดท้ายผมเขียวเลยอ่ะคุณทำไมอ่ะ
ก็เอาจริงชอบสีเขียวแล้วก็
อ่า
สีเขียวสีเขียวแล้วก็ สุ่มได้เป็นซามูไรครับผม
จ้า
เพราะว่าแบบมันกราวใจดีครับพี่ แล้วก็ได้ผมก็เขียนแคปชั่นว่ายิ้มฉ่ำแล้ววันศุกร์
ไม่เอาเอาใหม่
เอาใหม่
ต้องพากย์เสียงให้มันดูฉ่ำกว่านี้พร้อมนะครับทุกคน1 2 3
ยิ้มฉ่ำรับวันศุกร์
ฉ่ำไหม ฉ่ำ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นรอยยิ้มนะครับที่น้องๆทั้ง3คนได้ create ขึ้นมาเอาขอเสียงจ้า เชิญเด็กๆครับ ก็เรียกว่านี่คือยิ้มเลใน way ของน้องๆ BUS นั่นเองนะครับอย่าลืมเข้าไปสแกน QR code ที่ซองเลสมาได้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปสร้างสรรค์รอยยิ้มใน way คุณกันได้นั่นเองนะครับเอาล่ะอัปเดตผลงานกันหน่อยดีกว่านะครับสามหนุ่มช่วงนี้ให้แฟนๆได้ติดตามอะไรกันบ้างที่แอบไปส่อง step การเต้นมา Watch Your Step ก็คือปังสุดปังเอาอัปเดตกันหน่อยKHUNPOLครับ
ก็บอกเลยว่าเป็นซิงเกิลที่แบบผมได้เป็น center ครับพี่
นี่
ก็จะแบบคือมาขนาดนี้ต้องเต้นแล้วป่ะพี่
เอา
โอ้ย
สักหน่อยนะ แต่ผมอยากดูไหมครับ สัญญาไหมว่าจะแลกกับรอยยิ้ม สัญญางั้นขอ Watch Your Step หน่อย3คนพร้อมนะครับ
ได้เลยขอจัด blocking ก่อน
Blocking นิดนึง blocking นิดนึง
Blocking ด้วย
ได้ปะเดี๋ยว พร้อมไหมครับพร้อมไหมฮะ
blocking นิดนึง
ท่อนไหนอ่ะ
ท่อนฮุกท่อนฮุกได้ไหม
อ๋อท่อนฮุกโอเคโอเค
ท่อนฮุกได้ไหมเดี๋ยวรอดนตรีมีดนตรีให้
อ๋อมีดนตรีด้วย
มีดนตรีให้พร้อมแล้ว1
ได้ครับผม
2ไป กรีดมาจ้า Watch Your Step นั่นเองนี่KHUNPOLก็เป็น center เลยเพลงนี้นะครับอีก2คนนะครับมีอะไรฝากไว้ไหมนอกจาก
ใช่
Watch Your Step แล้ว
ก็ล่าสุดเลยก็มี
ครับ
เป็น Music Marketing ครับทำแบบ ล่าสุดมีเพลงที่แบบว่าอูอะไรอย่างเงี้ย
ได้
มาติดตามกันได้เช่นกันฮาร์ทละครับ
ก็ เราฮาร์ทอ่ะไหนๆมีสองเพลงแล้วฮาร์ทฝากเพลงแรกเลยแล้วกันครับ
ได้ครับ
Because of You I Shine นะครับเป็นซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเราครับผม
โอเคนะครับทั้ง3หนุ่มมากันสร้างรอยยิ้มเชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้รอยยิ้มกลับไปแน่นอนแต่ว่าเราไม่ได้สร้างรอยยิ้มกันแค่นี้นะจ๊ะเพราะวันนี้ครับอยากให้ยิ้มกันต่อเลยกับพรีเซนเตอร์ของเลนั่นเองเนี่ย วันนี้เขาพร้อมจะมาส่งรอยยิ้มให้แฟนๆกันอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับพูดมาขนาดนี้คงรู้แล้วใช่ไหมครับเป็นใครครับ ใครนะ เอาไปเจอกันเลยพีพี-กฤษฏ์ ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับ ppkritt สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บเอาเด็กๆมาเลยจ้า มายืนข้างๆพี่พีพีเขา
ครับสวัสดีครับโอ้ยพี่อ๋อง
โอ๊ยโอ๊ยอะไรอ่ะ
อยากพา
พีพี พี่ไม่ได้ผลักหนูเลยลูก
โอ้ยพี่อ๋องอย่าพา
อุ๊ย แม่ตีไหมอีตีไหม ไม่ตี <laughs> เพราะว่าชื่นชอบมากๆมาพร้อมกับรอยยิ้มน่ารักน่ารักเหมือนเดิมเลยเป็นไงบ้างครับวันนี้ได้มาร่วมงานกัน
ดีใจครับดีใจมากๆครับผมก็เป็นอีกงานหนึ่งของ Lay's นะครับที่ได้มาร่วมครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องๆวง
ครับ
BUS
นี่ เอาไหนโชว์รอยยิ้มหน่อยหนึ่งทียิ้มหวานหนึ่งสองสาม <laughs> เอาล่ะ ยิ้มหวานกันขนาดนี้แล้วนะครับ ดังนั้นอยู่กัน 4 คนบนเวทีแบบนี้นะครับ เรามีเกมสนุกสนุกให้ทั้ง 4 คนเนี่ยมาแจกรอยยิ้มให้กับแฟนๆกันดีกว่านะพร้อมไหมเด็กๆพร้อมนะครับพี่พีพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
คุณออกมาคุณก็ต้องเล่นเกมเลย
ได้เลยชอบอยู่แล้วเล่นเกม
สู้เด็กเขาไหวไหม
สู้ได้อยู่แล้ว
ไหนลองล้มอีกทีสิ
ฮะ
ล้มอีกทีหนึ่ง
อ๋อย
นี่ ทางเนี้ยเขาอ้าแขนรับเลยนะ
เธอเรามีเจ้าของแล้ว
เอ้ย เป็นใครหรอเจ้าของเธอเป็นใครหรอบอกเราหน่อยสิ
เลครับเล
ตกใจเลยอ่ะมีเจ้าของแล้วเลยอ่ะ แต่เป็นอะไร เล แน่หรอ
เจ้าของรอยยิ้มของพี่
ยีปากแข็ง <laughs> เอาล่ะมาเล่นเกมกันดีกว่านะครับเกมของเรากติกาเป็นแบบนี้พีพี จะต้องทายให้ได้ว่ารอยยิ้มนี้เป็นรอยยิ้มของใคร
ได้
เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพมามีรอยยิ้มของทั้งสามหนุ่ม BUS และอีกหนึ่งรอยยิ้มคือรอยยิ้มของพี่ออกเอง ซึ่งอาจจะเดาได้ยากสุดเพราะว่ามีหนวดมีเครานะครับเดี๋ยวต้องทายดูว่ารอยยิ้มไหนเป็นของใคร
ได้เลยได้เลย
คุณมีอะไรจะใบ้เขาไหมครับทั้งสามหนุ่ม
ตอนนี้พันยังไม่รู้เลยว่ารูปที่ออกมาจะเป็นยังไง
ยังไม่รู้นะจ๊ะว่ารูปที่ออกมาเป็นอย่างไรพร้อมแล้วพร้อมไหมจ๊ะพี่บี
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูภาพกันจ้า ยากมากอ่ะยากมากอ่ะยากมาก ยากจริง มีคนหนึ่งที่ยากกว่าเพื่อนเลยเพราะเขาครึ้มเชียว แหม ไม่บอกก่อนจะได้โกนเครามา
อันแรกแบบว่าเป็นรอยยิ้มที่น่าจูบ
อะไรนะ เป็นรอยยิ้มที่อะไรนะ
น่าจูบ
เป็นรอยยิ้มที่น่าจูบเป็นรอยยิ้มของ
น้องภูธัชชัยครับ
คุณมั่นใจไหมว่าเป็นของคุณภูธัชชัย
100% ดูรูปทุกวัน
ชอบที่ดูรูปทุกวันด้วย
ครับ
คนที่สองครับ
คนที่สองนะครับน้องฮาร์ท
น้องฮาร์ท ทำไมคุณดูมั่นใจมากขนาดนั้นอย่าบอกนะว่าคุณก็ save รูปน้องฮาร์ทดูอยู่ทุกวัน
บางวัน
บางวันดูรูปบางวันวิดีโอคอล เอ๊ะแต่มีเจ้าของแล้ว คนที่สามยากสุด
คนที่สามจะเป็นของพี่อ๋อง
ทำไมถึงรู้ว่ามันดูยากออกนะ
เพราะว่าแบบเราร่วมงานกันบ่อย
เลิศทำดีนะครับและสุดท้ายคือ
ครับ อันนี้เคยจุ๊บแล้ว
เคยจุ๊บแล้ว ตอนจุ๊บมันเป็นยังไงตอนนั้นมันเป็นยังไง
มันก็แบบมันเป็นการแสดง มันเป็นงานยังไม่มีอะไรส่วนตัว
เราแยกได้งานกับเรื่องส่วนตัว
ครับ
เรา professional พอ
professional พอ
โอเค
ใช่ไหม KHUNPOL
น่ารักสุดท้ายคือรอยยิ้ม KHUNPOL อ่ะเฉลยจะไปดูกัน
KHUNPOL ครับ
เนี่ยเป๊ะเลยนะครับตามที่ถ่ายไว้PHUTATCHAI HEARTchuthiwat พี่อ๋องนะครับแล้วก็KHUNPOL ปรบมือ
เย้
แต่ มันอาจจะง่ายเกินไป เรามีรอยยิ้มปริศนาอีกรูปหนึ่ง พีพีต้องทายให้ถูกนะครับว่ารอยยิ้มปริศนาเนี้ยเป็นของใคร
ได้ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
และรอยยิ้มปริศนามาจาก ใครนะใครนะใครกันนะ
เนาะ
ยากมาก ยากมาก ลองนึกดูดีๆมันยากที่รู้
เหมือนเคยจุบแล้ว
จุ๊บบ่อยไหม
ในเวลางาน
ส่วนตัวไม่มี
ไม่รู้
เขาเคยเอารอยยิ้มนี้มาประทับบนแก้มเราปะ
ก็มีบ้าง
เป็นการถามคำถามที่สู้มือมากจริงๆนะครับนี่คือรอยยิ้มของเจ้าของที่คุณว่าหรือเปล่า
เจ้าของอะไรครับเจ้าของกิจการ เขาเป็นเจ้าของกิจการด้วย
และรอยยิ้มนี้คุณต้องตอบแล้วนะครับคุณพีพีคุณตอบผิดคุณจะ อาจจะต้องโดนลงโทษนะ
ได้ค่ะ
รอยยิ้มนี้เป็นของ
บิวกิน
คุณมั่นใจเหรอ
100%
มั่นใจเพราะอะไร
ที่จำเกี้ยวเขาได้
จำเกี้ยวเขาได้นะครับไปดูกันสิว่าใช่รอยยิ้มของบิวกิ้นหรือเปล่าจ้า นี่ บิวกิ้นเลยนั่นเองนะครับอาเก่งมากปรบมือ อาเชิญเด็กๆตรงกลางเลยจ้า สนุกสนานง่ายๆแบบนี้เกมมาให้ร่วมสนุกกัน ภูธัชชัยถือว่าเป็นเกมที่ยากไหมลูก
ไม่ยากนะ
ไม่ยากใช่ไหมเราเคยจุบพี่เขาจริงหรือเปล่า
ยัง
น้องเขาดูบ่ายเบี่ยงมากเลยนะ
ภูธัชชัยก็บอกไปเถอะ
<laughs> คุณแม่ อนุญาตไหม
ไม่
ไม่เอาแม่ดูดุอ่ะวันนี้มีดูดุมากเลยนะครับเอาล่ะเรียกว่าแฟนๆยิ้มกันไม่หุบเลยทีเดียวนะครับกับ LaysSmileYourWay นั่นเองเกมนี้ของเราน่ารักมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอเบรกกันนิดนึงนะครับมาถ่ายภาพเราจะมายิ้มกันสุดๆเลยดีกว่านะครับเอาล่ะตอนนี้ครับเดี๋ยวอ๋องต้องขอเรียนเชิญด้วยนะครับกับผู้บริหารของเรานะครับขึ้นมาถ่ายภาพกันบนเวทีนั่นเองนะครับ
ได้ครับ
เราจะมาอวดรอยยิ้มกันให้เรียกว่า สยามสแควร์แห่งนี้ต้องจดจำรอยยิ้มของเราเรามาสร้างแลนด์มาร์คใจกลางเมืองกันแบบนี้เรียกว่าเห็นแลนด์มาร์คปั๊บยิ้มออกแน่นอนเลยนะครับโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญครับ คุณแป้งพันธิพาพงษ์ชัยฤกษ์ผู้จัดการฝ่ายการตลาด